เมื่อกี้ลบไปจังอยู่นะเมื่อกี้นี่ เยอะอยู่นะ เอาแรงมันจะรีแล้ว
ผม
อะไรนะ
ผมสุ่มได้เก้าเพชร
เย็ดโด โหดเอาเรื่อง พี่ไปเท่า พี่ยังไม่ได้เลย แต่พี่ได้เก้าเพชร พี่ได้ลูกซองนะ ลูกซองอะไรมังกรอะไร
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เก้าเพชรพี่ได้มังกรนะ
ตัวตอนนี้
อะไรนะน้อง ไม่มีหรอกพี่ว่า น่าจะน้อยๆเลยแหละ ไม่ค่อยมี
ไม่มีเลยเหรอไม่มีเลยเราก็ฟาร์มของได้สบายเลย
สบายเลยเหรอ เก็บเอาลูกซองนั่น เข้าโกดังเลยไหมน้อง เข้าโกดังเลยไหม บ้านนี้ก่อน เจอคนบอกพี่นะ บอกทิศด้วยนะ
โอเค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 
เดี๋ยวเข้าหลังให้เลย
แตก
แล้วไงเราสูตรแคมป์เหรอ หรือว่าบวกเลยวิ่งใส่เลยไหม
เราเข้าดีกว่า
แคมป์เนาะ เก็บแรงดีกว่าเนาะ
โอเคโอเค
พี่ได้เมื่อกี้
หนูเอาเองก็ได้
พี่ได้เมื่อกี้นี่แหละ ไปแคมป์ในนี้ไหม แคมป์ในในอะไรในในกล่องอะไรเนี่ย ฟ้านี่ แคมป์กล่องไฟฟ้าไหม นี่เลยไหม คนละกล่องเลยไป เองเองทางนั้น พี่ทางนี้ไป คนละกล่องเลย นี่แหละ อยู่นี่แหละ
พี่มีเหรียญสองเหรียญไหมอ่ะ
สองเหรียญเหรอ พี่มีสามเหรียญมา
ใช่ใช่
มามาเอาดิ พี่มีสามเหรียญ อ่ะ <laughs>
ไม่มีกระเป๋าอะไรเลย
ไม่มีกระเป๋าแล้วเหรอ พี่ก็ พี่ก็ใช้กระเป๋าหนึ่ง มันจะมีของมาส่งอยู่ไหม เอ้ย เอ็งมีบัตรสร้างห้องไหม
อ๋อมันมีอยู่สองใบแล้วก็สร้างกับพี่ไปหมดแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวพี่สร้างให้ พี่มีบัตรสร้างห้องอยู่หนึ่งกับพี่ไหมล่ะ
โอเคไม่
เอางี้
ไม่ไม่จำกัดไอวอลนะพี่
โอเค หรือว่าจะไปแกล้งคน หรือจะว่าจะไปแกล้งคนดีเอา
เดี๋ยวเราไปแกล้งคนก่อนดีกว่า เดี๋ยวจิบน้ำเปล่ารอ
น้องมี Discord ไหม น้องมีดิสไหม
ฮะ
แอป Discord พูดคุยกันนะ
อะไรนะพี่ไม่ได้ยิน
แอป แอป Discord เองมีไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่
โชว์ตึงเหรอ จะโชว์ จะโชว์ตึงใส่พี่เหรอน้อง
ไม่ตึงหรอกใช่พี่ใช้แต่ดีเถอะนะ
เล่นแต่ Desert เหรอ โอเคโอเค
ใช่ใช่
โอเคพี่ยิงหัวไม่เป็นนะพี่ชอบอัดตัวนะ <laughs>
เออ หนูก็ชอบแบบตัว
เออ น้องเล่นเฟซไหมเหรอ
นะ
น้องเล่นเฟซไหมเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เล่น
ไม่เล่นอะไรทั้งนั้น
เอ้าไม่เล่นเฟซแล้วเชื่อมต่อ Free Fire กับอะไรล่ะ
เอาก็สมัครเฟซมาแต่ไม่มีอะไร
อ๋อ
ไม่ค่อยเข้า
แสดงว่าไม่มีความรักซะงั้นน่ะไม่เล่นเฟซน่ะ
ก็ไม่มีความรู้สึกเลย
อะไรนะไม่มีความเจ้าชู้ แต่คุยทั่วใช่ไหม เออ เออเออ
ก็คุยคุยไป
อ๋อมีแฟนยังนี่มีแฟนยังนี่
ไม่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 
ไม่มีเหรอไม่มีใครเอา
แล้วพี่อ่ะ
<laughs> พี่เหรอมีอยู่ คุยคุยเล่นเล่นเฉยๆใช่ใช่คุยคุยเล่นเล่นเฉยๆอย่าไปจริงจังเออ อย่าไปจริงจัง ผู้หญิงเขาก็มากับเงินนั่นแหละ
เฮ้ยพี่ออกมาแล้ว
ไปไปเข้าวงเลยไหมไปไป มอไซค์เหรออุ้ยมันจะดีเหรอ พี่เป็นเด็กแว้นเก่านะน้อง เฮ้ย วู้ฮู้ เจ็บแล้วโอ้โห โอ้โห
โอ้ โดนไปสองตัว
โอ้โหไอ้น้องช่วยพี่ด้วยโอ้โหให้ตายน้องน้องอย่าไปอย่าไปน้องน้องอย่าไปอย่าไปอย่าไป ไปมาวิ่งออกนี้เลยวิ่งออกนี้เลยเรา เออไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่เอาเรื่องไม่เอาเรื่อง
พี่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 
อะไร
มีกระสุนปืนอะไรเงี้ย
ศูนย์ปืนอะไร
กระสุนปืนเอเคอ่ะ
อ๋อมีอยู่มีอยู่อะแบ่งให้แบ่งให้เอาไปสามสิบนัด
โอเค
หาขวดซีนวันนี้ โอ้ย
ต้องกระโดดลงรถ
ใช่พี่กดกระโดดลงก็ไม่ได้เมื่อกี้นี่ ใส่ถุงมือเล่นเกมอยู่นี่
เกือบตาย
ไม่รอหรอกพี่พี่พาอ้อมมาทางด้านซ้ายแล้วมันมันยิงเราไม่ได้หรอก
รอให้เราวิ่งเข้าวง
โอ้โหยา
แต่ตอนนี้
ยาพี่เหลือหนึ่งกล่องเอง ตายแล้ว
โอ้ ไม่รอดไม่รอด ไม่น่าไปเจอคนเลย
<laughs> คงไม่มีคนมาแบบซุ่มซุ่มแนมแนมเรานั่นน่ะ
ไม่มีหรอกเฮ้ยรอดอยู่อ่ะ
รอดอยู่เหรอเดี๋ยวเราวิ่งไปนั้นไหม วิ่งไปหาอยู่ในบ้านไหม อย่าวิ่งแบบเลิงๆเอ้ยอย่าวิ่งแบบโล่งๆนะอย่าวิ่งแบบโล่งๆนะตายนะ
ไปหาเดี๋ยวไปหา
ตามพี่มาดิเดี๋ยวพี่พาไปแคมป์ ไม่ต้องยิงคนหรอกเกมนี้ แคมป์อย่างเดียวเรา
ถ้าเรายิงคนตอนนี้นี่ ชีวิตเราคือจบ
ใช่ชีวิตจบเลยแหละ
เพราะ เพราะว่า
เฮ้ยหลัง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 
อุ้ย คุยคุยกันเยอะเกินไป
มันยิงพี่ได้ไงวะเนี่ย ยาพี่ไม่มีแล้ว
พี่วิ่งหนีไปก่อน เดี๋ยวตัดตัดให้
ยิงสกัดให้หน่อยยิงสกัดให้หน่อยเออ ได้แล้วได้แล้วพี่วิ่งหนีมาได้แล้วน้องระวังนะ เฮ้ย ดักยิงมันก็ได้นะเนี่ย เฮ้ยแตกแล้วน้องแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วเก็บของเลยเก็บของเลย
แตกแล้ว
ใช่ใช่แตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้ว อ๋อพี่อ้อมหลัง
ใช่ใช่พี่อ้อมพี่อ้อมมาเลยตอนนี้น้อง ตอนนี้มีแต่ตัวกับหัวใจ
เฮ้ย
เฮ้ยน้องน้องมีคนมีคนน้องน้องน้อง
โอ้โห เล่นมาตั้งนานเพิ่งหายวอเจอ
น้องน้องอ้อมขวาเลยอ้อมขวาเลยออกออกขวาเลย
เอ้ยนู่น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 
เฮ้ยอย่ายิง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 
โอเคโอเคไม่ยิง
ไปเลยน้อง ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเข้าวงก่อนน้องเข้าวงก่อน
ไม่ยิงก็ได้
เดี๋ยวมันจะดักยิงวงเราน่ะ <laughs>
โอเคโอเค
ไม่ใช่หรอกมันจะดักยิงเรานะ ป้องกันไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยยิงเฮ้ยมันเจอเราแล้วมันเจอเราแล้วตายแล้วตายแล้ว
ทำไม เฮ้ยพี่บนป้อม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอะไรนะ
บนบนบนป้อม
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนน้องเข้ามาก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน เชื่อพี่เชื่อพี่
มันแตกไง
อย่านะเว้ย แต่วอไม่มีว่ะ โอ้ตายห่าแล้วบาน
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย
นี่เนี่ยอยู่พี่อยู่ในบ้านพี่อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่อยู่ไหนวะ
เฮ้ยขอบใจมากขอบใจมากไม่มียาว่ะเอ้ยยาพี่มีมาเอายาดิมาเอายาดิ
ยายา
เอายา
เอา
เอา อ๋อพี่ให้ไปเลย
ขอบคุณพี่ เอาแค่นี้แหละ
พี่เอาสอง พี่เอาสองกล่องพอ ถ้าพี่ไม่พอเดี๋ยวพี่ขอเอากับเองเฮ้ยเข้าวงก่อนปะ
เอา ว่าจะมากระโดดหน้าต่าง
เพราะว่ามันน่ากระโดดแบบซิกแซกนะแบบเข้าตรงๆไม่ได้นะมันจะแบบ ยิงเราได้นะระวัง
เฮ้ยพี่ เกือบแล้วเกือบแล้ว คนเกือบหมดละ
เฮ้ยมีคนอยู่บนบ้านอยู่คนอยู่บนบ้านคนอยู่บนบ้านเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว บ้านข้างล่างเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ตายแล้วน้องตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ยเกือบตายพี่ก็เกือบตาย
พี่พี่พี่เฝ้าแป๊บเฝ้าแป๊บเอานะไม่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตัว
คนอยู่บนบ้านคนอยู่บนบ้านเห็นไหมคนอยู่บนบ้านนะ
เฝ้าแป๊บ
ดาวหนึ่ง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 เข้าดีเข้าดีเข้าดี แตกหมด โอ้ตึงจัด โอ้
ไปอย่ายิ่งคอย เอ้ยคอยยังตัว
เกือบตายแล้วน้องพี่เกือบตายแล้ว บอยให้ตายเถอะพระเจ้า ปืนอะไรก็ไม่รู้นี่มันแบบยิงรัวมากเลย ตามพี่มาน้องตามพี่มา
โอเคโอเค
อ๋อขาทำไมแข็งล่ะเฮ้ยมิตี้มิตี้มิตี้กลางกลางกลาง
เฮ้ยนู่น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 เห็นป่ะเห็นป่ะ
อยู่ตรงไหนตรงไหนอ๋อไอวอลเหรอเฮ้ย
ไอ้ดอกอะ
airdrop เหรอ airdrop เรียก airdrop เฮ้ยอยู่ด้านล่างก็มีว่ะ ระวังด้านล่างระวังด้านล่างยิงเฮ้ยมาแล้ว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 
ต้องมองต้องมอง
เฮ้ยเฮ้ยหลัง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 ชุบพี่ได้ชุบพี่ได้ เอ้ย อะไรวะเนี่ย
เนี่ย
ยิงได้ไงเอาใหม่เอาใหม่โอ้กระตุกมากเลย
โอเคโอเค
ถ้าคนเยอะๆมันจะกระตุกมากเลย โอ้โหได้อยู่นะฮะบวกอยู่บวกอยู่
โอเค
เดี๋ยวพี่มาเล่นด้วยนะเพราะว่าพี่จะไปกินข้าวแล้ว โอเคไหมน้อง ฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปกินข้าวช่วงเที่ยงเดี๋ยวพี่มาเล่นด้วย
โอเคโอเค
โอเคโอเค เอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับจบไปแล้วนะ เอออันนี้ก็สุ่มทีมแล้วก็เจอน้องเขานะครับ เออชวนไปเล่นแรงนะแต่ผมไม่เก่งหรอกครับเล่นกากมากเลย จบแล้วนะครับบ๊ายบาย